สวัสดีครับผมตี๋เองครับก็ ช่องตี๋เองครับ Channel นะฮะก็วันนี้ เดี๋ยวว่าจะไปรีวิวแพลำแพนเนื่องจากมีลูกค้าที่ ทางคุณอังได้บอกว่าเป็นลูกค้าประจำเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาดูหน่อยว่าเฮ้ยเขามาบ่อยมาที่เนี่ยบ่อยเพราะอะไรอะไรอย่างนี้เนาะเขาถูกใจอะไรยังไงนะผมก็เดี๋ยวจะพาไปรีวิวตอนนี้ผมอยู่ที่แพธงชาติ แต่ว่าเดี๋ยว แพลำแพนก็อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวจะขับเรือไป โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปพูดคุยกับแพลำแพนกันนะเพราะเป็นลูกค้าประจำเลยเราก็ต้องไปพูดคุยกันหน่อยโอเคผมก็มาถึงแพลำแพนละก็พอดีว่าอย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับ ลูกค้ากลุ่มนี้เนาะเขามาบ่อยมากเลยคุณอังบอกมาว่าพี่กลุ่มนี้มาบ่อยมากผมก็เลยอยากรู้ว่าเขามาบ่อยเพราะอะไรโอเคเราไปพูดคุยกับคนแรกเลยเรียกมาบ่อยโอเคสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
แดชครับ
โอ้พี่แดดนะ
ครับ
โอ้แล้วที่พี่มานี่ได้ข่าวมาบ่อย
มาบ่อย
ก็มาอย่างนี้ก็ได้
ก็เวลามีเวลาว่างก็จะมา
มีเวลาว่างก็จะมา
อ่ามีเวลาว่างก็
อ๋อ อันนี้ทานไวน์ด้วยดื่มไวน์
ครับ แชมเปญ
แชมเปญแชมเปญเอาผมก็ไม่ค่อยรู้ทั้งวันเลย
ก็ ทั้งวัน <laughs> ทั้งวัน
เมาไหมครับเนี่ย
ไม่อะก็คือขวดหนึ่งก็วันหนึ่งอ่ะก็จิบไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
เวลามาพักผ่อนก็อย่างเงี้ยเพลินๆ
อ๋อ อย่างนี้เหรอครับเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วอ๋อแล้วพี่ถูกใจอะไรที่นี่ฮะทำไมถึงมาบ่อยเหลือเกิน
สไตล์นี้ หนึ่งราคา
ครับ
ราคาแบบ สัมผัสได้
ครับ
ทุกฐานะมาได้หมด
อ๋อครับ
เออเพราะมันไม่แพง
อ่า
เออแล้วก็ทุกอย่างมัน perfect อะสะอาด
อ่าฮะ
แล้วก็ปลาเข้าทีได้ปลาอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ ได้อ๋อได้เรื่อยๆเลย
ครับ แล้วที่จริงอะผมชอบแพกลางน้ำ
แพกลางน้ำแพ
แพ รวมใจ
รวมใจ
แพรวมใจปลาใหญ่
อ๋อ ปลาใหญ่
อืมแล้วก็แพธงชาติก็ชอบนี่ผมว่าเราลองแพนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เออไม่เคยมาแพนี้อันนี้แพ อะไรนะ
ลำแพนครับแพลำแพนครับ
ลำแพนเออ ลำแพนผมอยู่แพนู้นอะแพนี้ฮอตแต่ผมอยู่แพนี้แพนู้นฮอต
อ้าวเมื่อกี้
ปลามันหนีผมอะ
ไปธงชาติเขาบอกว่าแพลำแพนนี่ปลาเข้าดี
ก็เข้าดีก็โอเคแต่ว่ามันก็น้อยกว่าตอนที่ผมอยู่แพธงชาติไง
อ๋อน้อยกว่า
เออ
จริงๆแล้วชอบแพธงชาติอ๋อก็คือที่มาบ่อยๆก็จะมาแพธงชาติ
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละผมผูกขาดธงชาติเลย
ผูก <laughs> ผูกขาดธงชาติใจรักธงแพนั้นไปแล้ว
ผูกขาดเลย ใช่ใช่แต่ก็ไม่เคยลองไม่เคยมาลองแพนี้ไง
อ๋อ ครับ
แต่วันนี้พอลองแพนี้ผมว่าผมต้องกลับไปธงชาติเหมือนเดิม
ต้องกลับ
<laughs>
<laughs> ทำไมครับแพนี้เป็นไงมัน
มันก็โอเคนะแต่ว่ามันมาทิศทางลมด้วยครับเวลาอะไรนะฝนตกอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ทางนู้นมันแพนู้นมันผมว่าพักพักก็โอเคอ่ะ
ครับ
ชอบแพนู้นมากกว่าชินไง
ชอบแพนู้นอ๋อด้วยสไตล์ของพี่พี่จะชอบแพนู้นมากกว่าอ๋อ
ชินชินชิน ชินใช่ใช่
แล้วทีนี้พอดีว่าคุณอังเนี่ยบอกผมว่าเอ๊ะพี่ก็รู้จักคนในวงการเยอะอันนี้พี่รู้จักจริงไหมฮะ
วงการอะไรอ่ะ
วงการดาราอะไรอย่างงี้
โอ้ย ก็คือเราเป็นผู้ใหญ่ในวงการ
จริงเหรอฮะเออนี่ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงผมต้องทำความรู้จักพี่หน่อย
เออ เออก็คือรุ่น ไม่คือรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าเก่ารุ่นเก่าเก่าแล้ว
รุ่นเก่า ขอทราบประวัตินิดนึงฮะว่ายังไงครับเป็นรุ่นเก่านี่หมายถึงทำเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ก็คือแบบดูแลเบื้องหลังเบื้องหลังการแสดงของนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย้
อ่า โอ นี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ <laughs> โอ้
เออ ไปเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
ยังครับพี่แหมถ้าได้มีโอกาสนั้นก็ดีนะ
<laughs>
<laughs> โอ้นี่ก็พี่ก็อยู่ในวงการมาก่อนเบื้องหลังอ๋อเบื้องหลังนะอ๋อสนิทกับดาราคนไหนเป็นพิเศษไหมพี่
อยู่เบื้อง อยู่เบื้องหลัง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  ต้องรุ่นเก่านะรุ่นเก่ารุ่นถ้ารุ่นเดียวกับผมก็อย่างแซมอย่างเพนพักอย่างอะไรเงี้ยนี่คือรุ่นเดียวกันแต่รุ่นน้องๆอะไรต่างๆนี่มันก็เขาก็รุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้ทำ
รุ่นเก่า ครับครับ ครับ เอ่อ
เป็นจริงเป็นจังกับธุรกิจนี้เออ
ครับ อ๋อเดิมมีธุรกิจอยู่แล้ว
ไม่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้เรา
อืม
ไม่กล่าวถึงดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
น่าจะมีพอสมควร <laughs> แชมเปญเลยนะ
เออ <laughs> พอได้พอได้พอได้
<laughs> พอได้นะ เออเห็นว่าตอนแรกก็จะมีจัดคอนเสิร์ตอะไรให้
ใช่ก็คือที่จริงผมกะว่า พอดีดนตรีที่เขาเล่นให้ผมร้องเนี่ยเขาไม่ว่างเออเขาไม่ว่างติดงานพอดี
อ่า เสียดายนะเออเสียดาย
เดี๋ยวเราก็เป็นต้องเป็นคราวหน้าโอกาสหน้า
เป็นคราวหน้าเออ
จัดปาร์ตี้กันฝั่งนู้น
จัดการปาร์ตี้กันฝั่งนู้นเลย
ใช่ใช่และ
โอ้ที่ริมฝั่งเลย
ใช่แล้วกลับมานอนที่นี่เพราะเครื่องดนตรีมันขนยากไง
เอออย่าลืมบอกผมนะ <laughs>
เชิญเลยยินดีเลย นี่ตีนี่เขาต้องไป VIP ต้องเชิญต้องเชิญไป
โอ้ยขนาดนั้นเลยครับ
VIP เลย
อุ้ยโหไม่ขนาดนั้นครับ
ถ้าเกิดจัดงานจะต้องเชิญเลยต้องเชิญเลย
โอ้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะ <laughs> เออก็เห็นคุณนางบอกว่าโอ้ยพี่แดนนี่เราให้คุณตีเนี่ยให้ผมเนี่ยมาหาให้ได้เลย
เชิญเลยเชิญเลย แล้วครับ
ใช่ใช่ผมก็เลยดิ่งดิ่งตรงมาจากกรุงเทพนะ
แล้วตัวเองไม่มาให้คุณตีมา
ตัวเองไม่ว่างอะ <laughs> ตัวเองไม่ว่างคือ
<laughs> คุมกิจการพันล้านอ่า
คุมกิจการ <laughs> อยู่ที่ร้านนะพอดีมีหน้าร้านด้วย
อยู่ที่ร้าน อ่า
คุณนางมีหน้าร้านไดนาโมต้องอยู่ที่อู่ทองก็ไม่สะดวกมาทีนี้แต่ว่าเขาอยากให้ผมมาพบคุณแดด
อ่า อ่า ใช่ ครับ
เขาบอกว่าคุณแดดเนี่ยโอ้โหมาบ่อยมากเป็นลูกค้าที่แบบว่า VIP เลยVIP สำหรับเราเหมือนกันมาบ่อยมาบ่อยจริงๆ
ก็คือก็เหมือนบ้านตัวเองอ่ะมาก็สบายใจ
เอ้โอ้โหยินดีเลย
อ่ะจริงๆเหมือนบ้านตัวเองก็คือแบบ
ดีใจมากเลย
อยากได้อะไรเวลาไหนก็เข้าบริการทุกอย่างแบบพร้อมอ่ะไม่ขาดเหลือ
อืม แล้วครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
แต่เดินทางกลับกันเราก็ต้องมีมารยาทด้วยว่าทุกอย่างก็เตรียมให้พร้อม
อ่าครับครับ
จะได้ไม่รบกวน
อ่า
ช่างภาพเราบ่อยนัก <laughs> เออไต่ด้วงก็วิ่งทั้งวันน่ะ
อ๋อน้องด้วงนะไต่ด้วงเรานั่นเอง อ๋อ
ก็วันละรอบ
วันละรอบครับ
วันละรอบคุณอังเขาบริการฟรีอยู่แล้ววันละรอบแต่ถ้าเกิดรอบที่สองรอบที่สามก็ต้องคิดค่าน้ำมันกันละ
อ่าครับ อ่า
อ่านี่เป็นกติกามารยาททุกที่เป็นอย่างนี้หมด
ครับโอ
อืมทุก้ที่เป็นอย่างนี้หมด
แต่ที่นี่ก็พอใจอยู่พอใจสำหรับพี่มากเลยเหรอ
มาก มากมากถือว่ามากถือว่ามาก
โอ้ ปกติแล้วไปหลายที่ไหมพี่
คือผมมาชอบไปที่ธรรมชาติ
อ่าฮะ
ไปตามเกาะต่างๆอะไรเงี้ยให้เรือไปส่งแล้วผมก็ไปนอนปักกลางเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ยง่าย
ครับ เออ ก็คือไลฟ์สไตล์ชีวิตนี่คือเจออะไรมาเยอะแล้ว แต่สุดท้ายก็มาชอบ
ครบ ครบ
ในเรื่องของธรรมชาติ
ก็คือที่สุดละตรงเนี้ย
ที่สุดเลยอ๋อ
ที่สุดก็คือมันสบายใจไงจอดรถใกล้เห็นรถด้วย
ครับ ครับอ๋อ
อ่า ขาดเหลืออะไรวิ่งไปตลาดแป๊บเดียว
อ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรรบกวนเยอะ
อ๋อแล้ววันนี้ได้วิ่งไปตลาดหรือยังฮะ
ไปรอบหนึ่งแล้วครับ
ไปรอบนึงแล้ว
น้องเข้าไปให้น้องเข้าไปให้น้องเข้าไปให้น้องเข้าไปรอบหนึ่งแล้วอืม
อ๋อน้องไปนะอ๋อ แล้วเรื่องการตกปลาพี่เป็นไงครับก็ถือว่าโปรไหม
ผมไม่โปรผม
ผมไม่โปร
เป็นคนที่คือได้ขอให้ได้เหวี่ยงเบ็ดปลากินไม่กินไม่ใช่เรื่องใหญ่เออ
อ่า อ๋อก็จริงๆเน้นบรรยากาศมากกว่า
เน้นบรรยากาศได้พักผ่อน
ก็คือแค่ว่ามีกิจกรรมด้วย
ใช่ใช่
ก็ตกปลาเป็นกิจกรรมไป
แต่ชอบตกมาตั้งแต่เด็กก็เบ็ดไม้ไผ่อะ
อ๋ออารมณ์เดียวผมตอนเด็กๆ
<laughs> นั่นแหละ
<laughs> เข้าใจอยู่นะมันจะเป็นอารมณ์แบบตกทุ่น
เออเออเกี่ยวเกี่ยวไส้เดือนตกทุ่นเนี้ยก็คืออย่างนั้นมาตลอดแหละครับ
สนุกสน อ่า เออ ครับเอาแล้วอย่างนี้มาพี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
นี่ผมก็ขนมปังลำ
ขนมปังลำ
ธรรมดาซื้อเหยื่อที่เป็นถุงๆเนี้ยมา
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่เน้นนะก็คือบอกขอให้มีขนมปังตกแล้วก็มีลูกกุ้ง
ก็ไม่เน้น อ๋อ
ลูกกุ้งมาหวังปลาม้า
อ่า อ่าเคยได้ไหมฮะมาหลายครั้ง
อันนี้ ได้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 เมื่อเช้าก็ได้
เมื่อเช้าก็ได้โชว์ได้ไหมโชว์ปลาหน่อยได้ไหม
เมื่อเช้าก็ได้ปลาม้า ได้อยู่ในกระชังนั่นน่ะไปดูไปดูรบกวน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 ยกดูได้เลย
เอ อรบกวนพี่หน่อยรบกวนพี่ ได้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  อ่า เดี๋ยวดูหน่อยครับกระชังใหญ่เนี่ยครับ
ใช่ครับกระชังใหญ่แต่ปลาน้อยวันนี้
อ๋อนี่นี่นี่ปลาม้าปลาม้าอ่าปลาม้าตัวน้อย <laughs> ยังดีครับยังได้ครับผมพี่เขาไม่ได้ซีเรียสนะกับเรื่องจำนวนปลานะอืมก็นี่มากันกี่ท่านครับผม
ไม่ซีเรียสครับ ก็มากันสี่ครับ
สี่ท่าน
มากันสี่เออ
ก็เป็นทีมงานของพี่ทั้งนั้นเลย
ใช่เขา แผนกกับข้าวแผนกความบันเทิง
อ่า ครับ
เออและแผนกช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างน้องนี่น้องแจ็คช่วยเหลือทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวต้องรบกวนขอสัมภาษณ์หน่อย
ยินดีครับเชิญได้ทุกคนครับ
อ๋อ โอเคครับได้ได้ได้ใครก่อนดีฮะเอาคุณพี่ก่อนดีกว่าคุณพี่ก่อน
คุณอาร์ต
คุณอาร์ตนะครับอ๋อสวัสดีครับครับสวัสดีครับโอ้พี่อาร์ตนะ
สวัสดีครับ ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับพี่ที่แดชวนมา
สนุกดีผมชอบ
นี่มากี่ครั้งแล้วฮะ
สามครั้งครับ
สามครั้งแล้วเหรอมากับพี่แดตลอดเลยโอ้ชอบนี่คือชอบอะไรครับ
ใช่ครับ บรรยากาศ
บรรยากาศโอเคใช่ไหม
ก็ถือโอกาสได้มาพักผ่อน
อ๋อนี่เตรียมมุ้งอะไรมาเอง
มุ้งมีแดสอันนี้
มุ้งพี่แดด
แต่ผมเอาแต่ที่นอนมา
อ๋อเอามารวมกัน mix <laughs> mix รวมกันนะ
รวมกัน
<laughs> ก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีสำหรับพี่ก็ชอบชอบอ๋อทุก
ใช่ครับ ถ้าอยากได้อะไรก็ไปตลาดแป๊บเดียว
อ่าก็สะดวกไม่ได้ไกลอะไร
ไม่ไกลมากครับ
อ๋อก็เรื่องตกปลาพี่เป็นไงฮะ
ผมไม่ชอบตกปลา
ไม่ชอบแต่ว่ามา
ชอบดู
ชอบดู
ช่วย วัดปลาอะไรได้
อ่าร่วมกิจกรรมบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเดิมไม่ได้ชอบหรอกแต่ก็คือมาเอาบรรยากาศ
ได้ ใช่ เกี่ยวเบ็ดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นหมดเลย
ก็ไม่เป็น
สร้างความบันเทิง
สร้างความบันเทิงอ๋อนี่สายบันเทิง
<laughs> สายบันเทิง
สายบันเทิงโอ้ดีครับดีดีโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี่ครับพี่แดดกำลังตีเบ็ดนะขออนุญาตครับ
ครับ
ขอดูพี่แดดตีเบ็ดหน่อย นี่ไงโอ้โถนี่ขนาดว่าไม่ได้แบบซีเรียสนะแต่ก็เป็นการชอบของเขา ปั๊บเป็นไง ก็ระยะก็ประมาณสัก10 15 20
ปลามันขึ้นตรงนั้นพอดีอะครับ
อันเน่เห็นปลาขึ้นนะ
<laughs> เห็นเห็นเห็น
ตีลงหัวกันเลยทีเดียวเชียว เห็นว่าพี่ก็เวลาเฟซบุ๊กพี่ก็ไลฟ์อะไรอย่างงี้บ่อยเลยครับพี่
ก็อย่างเงี้ยครับก็คือทุกครั้งก็ ติดแชมเปญมาแล้วก็จะดื่มเป็นหลัก
ถือแชมเปญมา
ดื่มเป็นหลักได้ปลาไม่ได้ปลาก็คือไม่ได้
ครับ
สนใจอะไรมากมาย
ครับ
ได้คือได้วางเบ็ดก็ <laughs> โอเคแล้ว
<laughs> ได้วางเบรกก็โอเคแล้วนะ
<laughs> ได้วางเบ็ดก็ happy แล้ว
นี่มากี่วันครับวันนี้รอบนี้
2 คืนทุกผมจะมา2
2 คืน
คืนตลอด
อ๋อจะมา2 คืนตลอด
จะมาสองคืนตลอด ใช่
อ๋อเวลามาก็คือไม่คืนเดียวไม่เอา จะต้องสองขึ้น
มัน ต้องสอง คืออย่างนี้วันเนี้ยเป็นแบบวันเต็มเต็มไง อย่างวันแรกนี่คือมาครึ่งวัน
อ๋อ ก็เหมือนกับว่า
มาครึ่งวันก็แบบมา
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
มาเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็คือทั้งวันเลย
อืม
แล้วก็คืนนี้ก็อาจจะดื่มเบานิดนึงเพราะพรุ่งนี้เช้าผมกลับเช้า
ครับ อ๋อกลับเช้าเลย
ปกติจะกลับเช้า
อ๋อแล้วงี้พี่เดินทางมาจากที่ไหน
นครปฐมครับ
อ๋อพี่อยู่นครปฐมเหรอครับเนี่ยโอ้คนดังอยู่นครปฐมนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไปนครปฐมต้องฝากเรื่องฝากตัวบ้าง
ใช่ ไม่ นะเชิญครับยินดียินดียินดีไปเที่ยว
<laughs> อ๋อมีบ้านอยู่ที่นู่น
ครับบ้านอยู่นครปฐม
กรุงเทพก็มีไหมฮะ
มีครับ
โอ้กรุงเทพก็มีด้วย
ครับ
มีทุกจังหวัดหรือเปล่าพี่
ไม่ก็ มีที่นครปฐมกรุงเทพแค่นั้นแหละ
<laughs> อ๋อ
อ่า
โอเคแล้วเดี๋ยวคนท่านอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ยอ๋อนี่มี
อ่า อ่า
อ๋อ
น้องแจ็ค
ไม่ขอออกสื่อ
เอาไม่ออกสื่อ
ไม่ขอออกสื่อหนึ่งท่านนะ
ไม่เดี๋ยวเมียมันเห็น <laughs> กลัว
อ๋อเหรอ <laughs> มีไม่อยากออกสื่อด้วยโอเคไม่รบกวน
กลัวเมียมันเห็น มันบอกว่าไปทำธุระ
ครับ
อ่า
มีอะไรฝากทางไลฟ์ทาง YouTube หน่อยไหมพี่
ก็คือว่าสถานที่นี้นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้ทุกคนมารับรองได้สบายใจเรื่องปลาไม่ต้องห่วงได้ทุกคนอ่ะมากน้อย
อืม
นะครับก็คือได้ตลอดนะครับ
อืม
อย่างผมนี่คือมาก็คือมาหาความสุขไม่ได้ซีเรียสกับการตกปลาเท่าไหร่
ครับ
นะธรรมชาติแล้วก็ทุกอย่างบริการดีเยี่ยม
ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับพี่ยังไงก็ฝากรบกวนพี่ปิดคลิปให้หน่อย
ครับ ทำไงเอ่ย
ทำไงพี่พูดปิดคลิปหน่อยครับ
ติดคลิปยังไงอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร <laughs> เราปิดคลิปได้โอเคก็
เออไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจโอเค
ขอบคุณพี่แดดมากนะพี่แดดนี่ก็โหเป็นลูกค้าประจำของเราเลยก็คุณนางเน้นมากเลยว่ายังไงก็จะต้องมาหาพี่แดดให้ได้วันนี้ผมมีโอกาสได้มาแล้วแต่ว่าไม่ได้ดื่มด้วยนะ
ครับ
<laughs> เสียดายเหมือนกันจริงๆก็จะมีงานเลี้ยงอะไรให้แต่ว่าไว้พี่จัดเลยผมจะมา
อ๋อ ตอนเย็นก็มาดื่มได้นะเพราะยัง
ตอนเย็นก็มาดื่มได้โอ้กลัวรบกวนพี่ดื่มหนัก
ไม่ไม่ธรรมดาวันนี้เบา
เอาละโอเคไงก็ขอบคุณมากครับพี่แดดขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เราไปเยี่ยมลูกค้านะครับคุณแดดนั่นเองนะครับที่แพรำแพนนะ ก็ดีครับก็ได้เจอลูกค้าคนนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆพี่แดดของเรา ไม่เขาเรียกไม่ผิดหวังจากที่คุณอังเนี่ยบอกมาว่าจะต้องมาเจอคุณแดดให้ได้นะโอ้เขามาบ่อยมากจริงๆนะเราก็เพิ่งผมได้มีโอกาสมาเจอครั้งแรกก็รู้สึกปลื้มนะปลื้มในทัศนคติและบุคลิกในการพูดของแกนะก็ปลื้มในสิ่งที่แกพูดว่าเราเขามาที่เนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลยโอ้โหไม่ปลื้มใหญ่เลยแล้วก็บอกว่าการบริการของพวกเรานั้นดีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่แดดมากจริงๆนะยังไงก็อย่าลืมครับถ้ามีงานโรงงานเลี้ยงอะไรก็อย่าลืมน้องตีคนนี้นะก็ เชิญมาได้เลย ถ้าผมสะดวกผมว่างผมก็จะมาพยายามจะทำให้ว่างเพื่อ มางานที่พี่จะจัดให้นะโอเคขอบคุณมากครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่แดดด้วยนะโอเคยังไงก็ฝากทุกคนครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจแชร์ทุกผมให้ผมทุกอย่างด้วยนะสำหรับตี๋ Channel สวัสดีครับ